สวัสดีครับ ผมชื่อนายจิระกร ต้นโพธิ์ ชั้น ม.6/2 วันนี้จะมาร้องเพลง ที่แท้อ้ายแคร์เจ้าที่สุดเลย อ้ายขอถอนคำเว้า ว่าบ่มีเจ้าคงสิบ่ตาย ยอมรับว่าพลาดหลาย ที่ตัดสินใจให้เจ้าไกลห่าง มื้อนั้นใจฮ้อนเกินไป คิดว่าเจ้าของถูกทุกอย่าง บ่เหนี่ยวรั้ง เจ้าบ่ง้อก็บ่งึดคือกัน เก่งได้บ่พอคราว ก็เริ่มหงอยเหงา บ่มีเจ้าเคียง อยากเอาชนะ อยากเถียง แต่เหลือเพียงคิดฮอดเท่านั้น อยากฮู้เจ้าอยู่จั่งใด เซาเคียดอ้ายไปน้อตาหวาน บ่เห็นหน้าเจ้านานๆ ทรมานใจ ที่แท้อ้ายแคร์เจ้าที่สุดเลย ขอโทษที่เคยวู่วามตามอารมณ์เกินไป วันนี้พิสูจน์แน่ชัด ว่าขาดเจ้าแล้วไปต่อบ่ได้ กลับมาฮักอ้ายคือเก่าได้บ่ บัดใดอ้ายฮักเจ้าแฮง ขอคำแพงโปรดให้อภัย เคยเว้าให้เจ้าเสียใจ ให้โอกาสอ้ายแก้ตัวแน่นอน แพ้ชนะบ่สนใจ ขอเพียงอ้ายมีเจ้าก็พอ ฮู้บ่ อ้ายแคร์เจ้าที่สุดเลย ฮู้บ่ อ้ายแคร์เจ้าที่สุดเลย หยุด หยุด